สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับรวมถึงพี่น้องทางฝั่งสปปลาวนะครับ คลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสรุปในโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็เป็นแนวทางของวันจันทร์นะครับวันนี้นะครับผม สำหรับแนวทางในวันที่ห้านะครับผมของผมในสายวิ่งสายรูดเนี่ยตัวเด่นเนี่ยหลุดนะครับเนาะมาแค่เลขเด่นตารางเนาะถ้าเกิดใครจับวินที่เลขตารางนี้ก็เข้าไปที่สามหกเลขล่างชุดสี่ตัวนะครับผลที่ออกในงวดที่แล้วนะครับเลขหกตัว ห้าเก้าสามหกเจ็ดห้านะครับห้าเก้าเลขล่างชุดหกตัวสามหกเลขล่างชุดสี่ตัว เลขหกเลขสามตัวออกหกเจ็ดห้านะครับก็มาเรียงเลยนะครับพี่ๆของเราเนี่ยเลขหกเลขเจ็ดมีแต่ว่าขาดเลขห้านะครับพี่ๆเนาะถ้างั้นก็ไม่แน่อาจจะแตกสามตัวนะครับผมก็เน้นสี่หกแต่เขาออกสามหกนะครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสำหรับแนวทางในงวดที่แล้ว ส่วนแนวทางในงวดนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับผมขอ ฝากนะครับฝากข่าวเนาะสำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนใหม่นะครับผมเนาะท่านใดนะครับที่อาจจะเพิ่งเข้ามานะครับหรือว่าท่านใดที่สนใจนะครับเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับเนาะย้ำนะครับเป็นกลุ่มแนวทางฟรีนอกเหนือจากที่ผมลงในช่องทาง YouTube ก็จะมีหลากหลายนะครับตั้งแต่ ตั้งแต่ฮานอยอาเซียนนะครับเนาะจีนเช้าแล้วก็ลาวทีวีนอย เอช ดี นะครับรวมถึงรอบเที่ยงก็จะเป็นนอยสตาร์เนาะแล้วก็หุ้น หุ้นไต้หวันเกาหลีนะครับรอบบ่ายก็เป็นจีนแล้วก็ห้างเสียงอีกนะครับเนาะก็หลากหลายแนวทางนะครับที่ผมไม่ได้ลงในช่องทาง YouTube นะครับท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีก็ ลองเข้าไปเป็นพี่เป็นน้องกันก่อนก็ได้นะครับเข้าไปแล้วไม่ชอบนะครับหรือว่าแนวทางไม่ปังก็ออกมาได้นะครับพี่ๆไม่ว่ากันเพราะว่าเป็นกลุ่มฟรีนะครับ แล้วก็ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางวันนี้ก็ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับผม สำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนใหม่อาจจะเพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับก็บ้านนี้นะครับก็ถือว่า ใจดีนะครับพี่ๆเนาะใจดีเนาะนะครับก็เข้าไปรับชมพูดคุยกันก่อนได้นะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม ก็อยู่กับแอดหลองมานานแล้วนะครับพี่เนาะสำหรับบ้านนี้ก็ สำหรับเลขตารางนะครับพี่ๆในงวดนี้ขอให้มาก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวใครที่รอแนวทางเลขทูปนะครับเดี๋ยวจบ เดี๋ยวจบจากคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจบจากคลิปนี้เดี๋ยวผมจะจะลงให้พี่ๆสมาชิกเอสมาชิกนะครับผม เลขเด่นตารางนะครับพี่ๆ เลขหนึ่งนะครับ เลขศูนย์ เลขสองนะครับ เลขแปด เลขห้า เลขหกนะครับ สอง หก แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์นะครับพี่ๆสำหรับเลขเด่นตารางนะครับ ส่วน ส่วนในตัวประกบคู่นะครับผมในงวดนี้ ในตัวประกบคู่ แปด หนึ่งนะครับ แปด สองนะครับผม ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ห้า หกนะครับผม ก็เลขพี่น้องนี่ไม่แน่นะครับพี่ๆเพราะว่าในงวดล่าล่าสุดนั้นมาเรียง นะครับมาเบิ้ลมาเรียงแล้วเลขพี่น้องนี่ไม่แน่เนาะท่านใดที่ชื่นชอบนะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่งศูนย์เนาะสองหนึ่งหรือว่าห้าหก นะครับประมาณนี้ นะครับก็ท่านใดชื่นชอบในเลขพี่น้องก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาดูนะครับในตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับก็จะมีในที่แปดหนึ่ง ห้าหก ศูนย์สองนะครับพี่พี่ ห้าหกศูนย์สองนะครับ เลขสามตัวนะครับผมให้ไปสามชุดนะครับพี่พี่ก็จะมีในที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก แปด ศูนย์ สองนะครับผม นี่เลยนะครับเลขสามตัว ตัวเน้นก็จะเป็นในที่ ศูนย์ สอง แล้วก็แปด หนึ่ง นะครับ ส่วนนะครับผมเลขตารางในงวดนี้ตัวเด่นนะครับสายวิ่งสายรูดเนาะ ผมจะให้เด่นสองตัว อืมนะครับ ให้ไปที่เลข ให้ไปที่เลขหนึ่ง แล้วก็ เลขแปดนะครับพี่ๆหนึ่งกับแปดนะครับแล้วก็อีกตัวนี้เลขศูนย์ นะครับ ศูนย์นี่ก็ชอบนะครับพี่ๆแปดกับหนึ่งนะครับผม นี่เลยนะครับแปดกับหนึ่ง สายวิ่งสายลูดใน โค้งสุดท้ายนะครับ ในงวดที่แล้วแปดไม่มาเนาะแต่ว่าในสูตรวันนี้แปดเด่นอยู่นะครับ สลับแปด เม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียวสายวิ่งสายรูดผมให้ไปที่เลขแปดนะครับ นะครับผมให้ไปที่เลขแปดเนาะหรือใครไม่ชอบแปดก็เอาหนึ่งนะครับพี่ๆ นี่เลย นะครับผม แนวทางก็ประมาณนี้นะครับแนวทางก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับหรือท่านใดที่ไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับลองจับวินที่เลขตารางได้นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยส่วนมากเลยนะครับส่วนมากเลยผมจะ ผมจะจับในตัวประกบคู่ นะครับเข้าน้อยมากเลยส่วนมากจะมาเลขตารางนะครับส่วนมากจะมาเลขตารางต้องบอกพี่ๆสมาชิกแบบนี้นะครับเผื่อว่าอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามีหลายคู่ที่ผมไม่ได้ประกบคู่ให้เนาะอาจจะเป็นแปดศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์หรือว่าหนึ่งสอง นะครับหรือว่าแปดหกนะครับประมาณนี้เนาะนะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้เนาะขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจรับชมแนวทางนะครับผิดพลาดยังไงต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับวันนี้ขอให้รวยๆนะครับปังๆทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ